ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ วิธีการ ใช้งานแล้วก็ตัวสินค้าตัวนี้นะครับผม กล้อง Full HD นะครับ ติดรถยนต์นะครับ รุ่น T หกสองหก นะครับ จาก lovephoneshop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องนั้นมีอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ นี่ครับตัวกล้องนะครับ แล้วก็ มีไขกระจกนะครับ แล้วก็สายต่อคอมนะครับ สาย ยู เอส บี แล้วก็ใส่ติด ตัวที่จุดบุหรี่นะครับ สายชาร์จรถนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็มาติดที่ตัวของกล้องนะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ไปดูที่รถยนต์เรานะครับปึ๊บเราล็อก ปึ๊บ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกว่าจะเอา ตัวไหนได้ แล้วก็กดปุ่มโหมดปุ๊บ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นปุ่ม อัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ player นะครับ เอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ เรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ อันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ภาพรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดทีเดียวนะครับ เนื่องจากเป็น Full HD นะครับ แล้วก็ ตัว นี้สินค้าตัวนี้จากที่ผมเคยลองนะครับ ก็ชัดกว่าทุกๆรุ่นที่ผมเคยใช้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เวลาเรากดด้านข้างนะครับ โหมดปุ๊บ จอมก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เลือกนะครับว่า เราจะเลือกอะไร อันนี้ตั้งความละเอียดนะครับ เนี่ยมีโหมดให้เราเล่นเยอะแยะนะครับ มีตั้งกลางคืน แล้วก็ ชดเชยแสงตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยอันนี้ตั้งกลางคืน แล้วก็เป็น G sensor ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เราก็เลือกมีมีตั้งค่าเครื่องนะครับ ตั้งวันที่เวลา ตั้งเสียง ตั้งภาษาอะไรนะครับ อ่า แล้วก็สามารถตั้งเลขทะเบียนรถได้นะครับ ให้มันขึ้นอยู่ที่หน้าจอ เพราะว่ามันจะไปอัดลงไปในไฟล์ของเราด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้โหมดนะครับ เปลี่ยนเป็นถ่ายรูปนะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ อ่า นี่ถ่ายรูป ทีนี้เวลาที่เราเอ่อกดโหมดหรือว่ากดอะไรนะครับ อันนี้มันคือปุ่มเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะครับ แต่เวลาเราจะเลือกนะครับ ให้เรา ให้เราเลือกที่ปุ่มอัดวิดีโอตัวนี้คือปุ่ม enter นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกเนี่ยนะครับ แล้วเรากดเข้าไปนะครับ นะครับ มันก็จะตั้งเวลาได้นะครับ เนี่ยครับ ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มโหมดอีกทีก็คือ back กลับไปนะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนโหมด อันนี้คือเป็น อ่า เป็นกล้องนะครับ เราให้ใส่ เอส ดี แล้ว นี่ครับ อันนี้คือปุ่มที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้ เราก็กดเล่นจากตรงนี้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพนี้เป็น พันสองร้อยเก้าสิบ พันห้าร้อย นะครับ โทษที พันห้าร้อยเก้าสิบสอง คูณ พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นประมาณ สิบสอง เมกได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือกล้องวิดีโอนะครับ เรากด อ่า เราก็เลือก อันนี้คือผมจะลบนะครับ เรากดตกตกลง อ่า ลบทั้งหมดปึ๊บ เรียบร้อย เนี่ย อันนี้คือการเล่น ตรงนี้ อันนี้คือโหมด Player ที่ผมเข้าอยู่ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนโหมดใหม่เป็นโหมดอัดวิด รถยนต์นะครับ แล้วก็กดออกมา <coughs> กดมาใหม่ นี่เป็นอัดอัดอัดวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นถ่ายรูป เนี่ยเราก็เลือกโหมดได้ อ่าเราก็เลือกโหมดได้ครับว่าเราจะเอาตัวไหน นะผมจะลองให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวถ่ายรูปนะครับ ปึ๊บกดเข้ามาโหมดถ่ายรูปแล้ว ด้านบนคือปุ่มปุ่มถ่ายนะครับ หรือว่าปุ่ม enter นะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ข้างต้นนะครับ กดทีหนึ่งปุ๊บ อ่าอัดเรียบร้อย แล้วกดปุ่ม ถ่ายรูปอีกทีนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น player รูปสักครู่นี้เมื่อเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะครับ นี่ครับ ชัดแจ๋วอ่าแล้วก็ กดตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมจะลบให้ดูนะครับ กด enter อีกทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ลบ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ ปุ๊บ เนี่ยครับ ย้ายมาปุ่มอัดวิดีโอแล้ว นี่ครับ ปุ่มโหมด เนี่ยครับ เราจะกดย้อนนะครับ กดปุ่มถ่ายรูปนะครับ ย้อน เห็นไหมครับ อันนี้เป็น player อันนี้เป็นอัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถ่ายรูปนะครับ เราจะเอาฟังก์ชันไหนเราก็กดเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มถ่ายนะครับ กับหยุดถ่ายหรือว่าอัดวิดีโอกับเริ่มอัดวิดีโอที่ปุ่ม enter ปุ่มนี้นะครับ ครับ ปึ๊บ อ่า การใช้งานก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ใช้งานง่ายเหมือนกล้องติดรถยนต์ทั่วไปนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเหมือนกล้องทั่วไปเวลาเราใช้งานเนี่ย เวลาเราเสียบตัวสายจุดบุหรี่นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บ กล้องมันจะอัดเองอัตโนมัติเลยครับ ก็แล้วก็เวลาปิดเนี่ยมันก็จะดับเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดตั้งคือติดตั้งแค่ครั้งเดียวนะครับ ใส่เมม เข้าไปด้านช่องนี้นะครับ ครั้งเดียว ไม่ต้องไปเปิดสวิตช์หรือว่าอะไรเวลาการใช้งานครั้งต่อไปก็คือว่า เป็น auto หมดนะครับครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมบอกไปข้างต้นมันจะมีเลขทะเบียนนะครับ เราใส่เลขเราได้ นะครับ ที่เป็น เอ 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 นะครับ เห็นไหมอ่าที่เป็น เอ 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 นะครับ เราสามารถใส่เลขทะเบียนรถเราเข้าไปได้กับตั้งวันที่อะไรก็ขึ้นบนนี้หมดนะครับ ครับ แล้วก็ผมจะปิด อ่าครับ ครับก็การใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อขอบคุณนะครับที่ติดตามการ ชม Review ครั้งนี้นะครับจากทางร้านเรานะครับ lovephoneshop นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ